ครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะ ก็เรามาพบกับตลาดหุ้นหน่อย เพราะว่าวันจันทร์จะเปิดนะ ช่วงเนี้ย เหมือนจะมีข่าวไม่ค่อยดีนะ แต่หุ้นก็ไม่ค่อยลง <coughs> ข่าวเรื่องของทรัมป์อ่ะปรับเรื่องของทรัมป์อ่ะเหมือนกับแจ้งจดหมายอ่ะแต่ความจริงมันก็ไม่ได้ข่าวอะไรหรอก มันก็แค่แจ้งจดหมายอ่ะ ต้องดูว่าวันที่หนึ่งอ่ะเขาจะคิดกี่เปอร์เซ็นต์ เออ ก็คิดกี่เปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าดูกราฟทรงกราฟแล้วมันเหมือนกับว่ากราฟไม่ค่อยลงนะ เหมือนกับ พยายามจะขึ้นอ่ะ จะขึ้นแต่ว่าเมื่อวานศุกร์อ่ะที่ผ่านมาขึ้นแล้วก็โดนตบลงมาหน่อยนึง <coughs> ก็ไม่รู้เป็นยังไงแต่แอดมิน long TFEX อยู่แปดร้อยสามสิบสัญญานะ เยอะมากเลยทีเดียวก็ไม่อยากให้มันลงอะไรมากมายนะ อยากให้มันขึ้นมากกว่าเพราะตอนนี้ก็เครียดอยู่ ถ้ามันลงอ่ะเครียดเลย ต้องรีบปิด แล้วก็เงินอาจจะไม่พออาจจะต้องถอนเงินจากคริปโตอ่ะคริปโตแอดมินว่าจะถอนถ้าเกิดสมมติมันวิกฤตจริงๆอ่ะจะถอนมาล้านห้าได้นะเอามาโปะ TFEX ก่อน เออ ก็ก็เดี๋ยวดูเดี๋ยวขอขอดูยอดภาพไกลๆนะเห็นป่ะ กราฟอ่ะ <coughs> ถ้าดูกราฟอ่ะกราฟเนี่ยมันทำฐานต่ำสองฐานอ่ะ <coughs> อันเนี้ยมันอาจจะ มันอาจจะเหมือนกับเป็น ลงมาแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงมาทำฐานพอๆกันอ่ะมันอาจจะขึ้นได้ ประมาณนึงเลยนะก็เป็นไปได้นะฮะ จากเนี้ยมันก็คือเริ่มเริ่มกลับขึ้นมาแล้วเด้งขึ้นมาแล้วเออ มันก็อาจจะขึ้นได้นะเพราะว่าถ้าให้ดูเนี่ยเห็นปะ ดูมันมันลงมันลงก็จะมีแรงแรงขึ้นมาตลอดเลยเห็นไหมเนี่ยทำจุดสูงสุดสองครั้งแล้วครั้งที่สามก็เหมือนจะทำจุดสูงสุดใหม่ด้วยแต่ว่ามันย่อมาหน่อยแต่ไม่รู้ว่าวันจันทร์เปิดมามันจะไล่เล่นเล่นสูงมานะถ้าเล่นสูงอีกก็ confirm เป็นขาขึ้นเลย เออ <coughs> เนี่ยอาทิตย์หน้าสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดอาทิตย์หน้ามันมันเล่นเล่นข้างบนอ่ะเล่นตรงตรงบริเวณเนี่ย เนี่ยมันก็คือแนวโน้มจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นนะอย่างตอนนี้มันก็เริ่มเริ่มจะไม่ค่อยลงแล้วต่อให้มีข่าวร้ายมาก็ไม่ค่อยลงแล้ว <laughs> ข่าวร้ายมาก็ ก็ไม่ค่อยลงอ่ะลงนิดเดียว ลงนิดเดียวเอง นะลงมาเนี่ยเห็นไหมข่าวร้ายมาวันทำมาก็ลงมานิดเดียวแต่ละวันลงแล้วก็มีเด้งเด้งเด้งอะไรเงี้ย <coughs> การที่มีข่าวร้ายแล้วหุ้นไม่ค่อยลงอ่ะเนี่ยนะแสดงว่าแนวโน้มจะ แนวโน้มจะเป็นทิศทางตรงกันข้ามนะครับข่าวถ้าข่าวร้ายมาแบบตึ๊บแล้วมันไม่ลงอ่ะ มันอ่ะ คือพิจารณาว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นได้อะไรเงี้ย <coughs> ก็เช่นเดียวกัน ข่าวดีมาก็เหมือนกันถ้าข่าวดี ข่าวดีมาแล้วไม่ขึ้นอ่ะ <laughs> ก็เตรียมตัวนะก็อาจจะพิจารณาว่าเป็นจุดเปลี่ยนกับกับกับทิศทางได้เป็นขาลงอะไรเงี้ย ก็เอานี้ก่อน <coughs> ถ้าเรามองในมุมของเรื่องของระบบทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าทุกคนอ่ะเหมือนกับปรับเรื่องภาษีอะไรได้หมดแล้วอ่ะ เหมือนถึงว่าเข้าเหมือนกับว่าปรับสมดุลอ่ะอย่างอเมริกาก็ข้อกฎหมายเกี่ยวกับ เกี่ยวกับแบบเหมือนกับว่า ช่วยเหลือพวกประชาชนอ่ะให้มีเงินในกระเป๋าเขามากขึ้นอ่ะแล้วก็เอาเงินตรงนั้นอ่ะมาใช้จ่ายต่อให้สินค้ามันจะแพงขึ้นซื้อของที่แพงขึ้นอ่ะจากการมาตรการภาษีแต่เขามีเงินมากขึ้นอะไรเงี้ยเออ มันก็เลยผลกระทบมันก็เลยน้อยดังนั้นกำลังซื้อก็มันมันก็เหมือนกับว่า อาจจะไม่ได้หดลงอะไรเงี้ยดังนั้นการขึ้นภาษีผลกระทบก็จะน้อยลง น้อยลงกว่าช่วงแรกอย่างเมษาที่มันประกาศมาน่ะอันนั้นปรับตัวไม่ทันลดโดนแน่แต่ครั้งนี้มันเหมือนจะว่า ทุกคนปรับพอพอจะปรับตัวได้แล้วอะไรเงี้ยพอจะปรับตัวได้ประมาณนึงอะไรเงี้ยเออ ไอ้ทรัมป์มันก็ออกออกกฎหมายช่วยเหลือประชาชนอ่ะให้มีเงินมากขึ้นเหมือนทำอะไรไม่รู้จะผมก็ไม่ได้อยากไปดูรายละเอียดหรอกแต่รู้ว่ามันทำให้ คนเงินในกระเป๋าของคนคนชั้นกลางคนระดับล่างอ่ะมีมากขึ้นเงินตรงนั้นอ่ะก็เอามาใช้จ่าย ในชีวิตประจำวันได้อะไรเงี้ย เลยทำให้มาตรการภาษีอ่ะอาจจะไม่ได้ทำให้ อาจจะทำให้สินค้ามันราคาสูงก็จริงแต่คนก็มีคนอเมริกันก็มีกำลังซื้อเพิ่มขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยมันก็เลยมาชดเชยกันได้อะไรเงี้ยดังนั้นถ้าเกิดการขึ้นภาษีประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ยังโอเคนะถ้าเกิดมองในมุมเนี้ยมันยังโอเคนะแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เยอะไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะกำลังโอเคมันต้องดูเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านด้วยถ้าเพื่อนบ้านยี่สิบเรายี่สิบอ่ะหรือเพิ่มต่างกันนิดเหลื่อมๆนิดหน่อยไม่ไม่เป็นไรเออ ก็จะบอกให้นะตรงนี้นะก็เนี่ยแอดมินลองไปแล้ว ทีเฟกอ่ะแปดร้อยสามสิบสัญญาเนี่ยไม่รู้ถ้าไม่ลงถ้ามันลงก็ไม่รู้ยังไงนะ ก็ลุ้นให้มันขึ้นแล้วกันนะแนวโน้มตลาดหุ้นอาจจะเปลี่ยนเทรนด์นะยังไงก็ต้องดูสัปดาห์หน้านะตัดชิปก่อน